ติดตามชมมิวสิกวิดีโอใหม่ของอาสยามได้ก่อนใคร ทางสบายดีทีวี ทั้งระบบทีวีดาวเทียม และเคเบิลทีวี หรือผ่านทางแอปพลิเคชันอาสยาม
ยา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  ยา ยาเสพติด ยา ยายายา ยา ยาเสพติด เสพยาที่ไรไม่เมื่อไรเป็นภัยเป็นพิษ เสพแล้วก็ติดอกอกชีวิตนั้นไม่มั่นคง กินไปนิดเดียวบอกเลยดึงโดนโดนโดน กินมาเริ่มแย่ที่แน่แน่ตับนั้นไม่โอ ก็เสพติดซะจนนะไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ยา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 เอ๋ยยาเสพติด ยายายี่ยี่ยาเอ๋ยยาเสพติด เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม
ทุกอย่างจบลงมอดม้วยมรณา
ยาเสพติด เป็นพิษ จริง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 
พอตามองควันฉันทำหน้าลัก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  กินควันก็โชยแอบแอบหลบหลบไม่กล้าสบตา เห็นแล้วนี่ไงคนสุบลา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 
คนสูบคิดว่ามันเท่นักนักหรือไง
อย่าเอ่ยนั่นยาเสพแล้วเป็นพิษเป็นภัยกับเธอ เสพแล้วติดไอเจ้าเอมเฟตามีนคือยาเสพแล้วบ้าจับแม่มดมาดึงสะดือจับกิ้งกือมาทำก๋วยเตี๋ยวจับแมวเหมียวมาเต้นระบำจับแมวดำปะกระเป๋ายิ่งฉุบ ยายายาก็มันบ้าบ้าบ้าตุลุ่มตุมโป ตุมโป โกโกโกยาเสพติดโอโอโอจิตไม่มั่นคงอย่าเสพเลยนะ ว้าวว้าวไม่เสพแล้วค่ะยาเสพติด
ว้ายไม่เสพแล้วค่ะ ยาเสพติด บาย บาย กล้องเลยนะ กล้อง เย้